มืดดำ ลอยมาแต่ไกลเมฆ ดำเคลื่อนตัวอย่างไวแสงสว่างก็เริ่มจะจางหายไป ผู้คน มากมายตกใจวิ่ง วน โวยวายเวียนไป ในข้าวงดงามกำลังจะเปลี่ยนสีไป เป็นดังความนึกถึง แม้จะห่างไกลก็ไป ถึง แต่ไม่รู้ จะมาตอนไหน ปุ๊บปับ ปุ๊บปับมาอย่างไวไม่ทันได้ตั้งตัวปุ๊บปับมาในใจไม่ทันได้ตั้งตัวใคร จะไปรู้ว่ามันจะเกิดฝนจะตกมาตอนไหน มันยังไม่มีใครรู้เลย
โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หกโมงยี่สิบเจ็ด ครับ วันนี้เราอยู่กับใครกันเอ่ย
อยู่กับใครไม่รู้อ่ะ มีคนเรียกร้องให้กลับมา
เย้ได้เริ่มรายการกันสักที
โอ้ย
วุ่นวายดีจริงๆเดี๋ยวนี้
วุ่นวายดีจริงๆความฉุกละหุกนี้
เนี่ยครับ คือเหตุผลว่าทำไมเราห้ามทิ้งการไลฟ์
ไปนาน
พอดแคสต์เออ
มาเข้าเรื่องกันเลยว่าวันนี้จะคุยอะไรครับพี่รุธ
อนิเมะที่เรารู้จักกันในนะ
เออโอเค จริงๆอ่ะมาคุยหัวข้ออนิเมะแต่ในหัวผมคิดประมาณสามหัวข้อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกต้นไลฟ์จะได้แบบ
อีกวะ
ฮะ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ออกออกแนวสัพเพเหระมากกว่าคือหนึ่ง อ่า การ์ตูนเรื่องแรก เอาเอาเอาเฉพาะการ์ตูนแบบทั้งหมดไหมทั้งอนิเมะทั้งเล่มไหมหรือว่าเอาเฉพาะอนิเมะ
เออ
แอนิเมชัน
จริงๆอ่ะถ้าเกิดจะพูดอ่ะฉันอยากเท้าความมาถึงตอนที่แบบว่า ดูการ์ตูนครั้งแรกในชีวิตเลยเว้ย ตั้งแต่ตอนเด็กเลย
คำก็ก็ถึงบอกไงคำว่าดูอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นอนิเมะมากกว่าอ่านใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เอางี้ คำถามแรกคือที่เราจะคุยกันวันนี้
อือฮึ
หนึ่งการ์ตูนเรื่องแรกที่เราเคยดูคืออนิเมะ ไม่ ไม่ไม่แบ่งฝั่งว่าจะเป็นเฉพาะของญี่ปุ่นนะเป็นของแบบพวกดิสนีย์เป็นของพวกทอมแอนด์เจอรี่อะไรอย่างงี้ก็ได้
อ๋อ
เรื่องแรกที่เราเคยดูเออไม่ไม่
โอเค
fix ไม่ fix คือไอ้พวกนั้นก็ถือว่าเป็นแอนิเมชันอย่างหนึ่งเหมือนกันไง
อ่าใช่
อ่า กับอย่างที่สองคืออนิเมะที่ อยู่ใน อยู่ในความทรงจำ
ที่แบบว่าจำขึ้นใจใช่ไหม
แบบพีค จำขึ้นใจใช่แบบอยู่ในใจตลอด และอันสุดท้ายคืออนิเมะที่กำลังติดตามอยู่ในตอนนี้สามข้อแค่นี้ก็ให้เสร็จทันเที่ยงคืนเลย
<laughs> ถามจริง กูว่าได้ได้พูดสัปดาห์อื่นด้วยกับเหงียมเลย
เออ ไม่เหลือผมว่า
หัวข้อ แต่เอาจริงแล้ว
เนี่ยแค่
หัวข้อนี้มันเอาคุยได้เยอะนะแล้วคุยได้หลายคนคุยได้แบบเยอะเลยอะ
ใช่ มาเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเฮ้ย
เวลา
เนี่ยเนี่ยกดกดเอฟเฟกต์ยังกดเอฟเฟกต์ยังผมไม่รู้นะผมไม่ยินเสียงเอฟเฟกต์นะ
อ่าโอเคกดไทยก็ได้
เอาหัวข้อแรกของวันนี้
กูปวดหัว
อนิเมะเรื่องแรกที่ดูเอาเอาเท่าที่จำได้อะคือเรื่องอะไร
อ่าอ่าอ่า เรื่องแรกใช่ไหม
เอาใครก่อนอ่ะ ฮะ
เรื่องแรกเลยใช่ไหม
ใช่เรื่องแรกเอาเอาพี่รุธก่อนเอาพี่รุธก่อนไหนๆเป็นเจ้าของช่อง
อืม ของพี่ ดูตอนแรกอ่ะเราเราไม่รู้จักอะไรพวกนี้เลยเว้ย เพราะว่า เราดูแค่ทีวีคือตอนนั้นถ้าพูดย้อนเท้าความไปเลยนะก็คือตอนนั้นฉันน่าจะอยู่ประมาณอนุบาลสอง อืม แล้ว
อนุบาลสองเลยเหรอ
ใช่
ยังจำได้อยู่เหรอ
ใช่จำได้เลย เพราะว่าฉันจำได้ว่าตอนอนุบาลหนึ่งอ่ะอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอ่ะ มันจะทำอยู่แค่ไม่กี่อย่างก็คือออกไปเล่นอังกอร์กับเพื่อน เออ
ฮะ
อังกอร์ใช่ออกไปเล่นอังกอร์ รู้จักอังกอร์ไหมเสมือนท้องฟ้าประดิษฐ์แปรปรวนทันใด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ใช่ผมผมกำลังจะพูดเรื่องนี้ฮะมันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอพี่ตอนพี่อนุบาลสองอะนะ
ใช่ ภาคหนึ่ง
เอาเหรอ
ภาคหนึ่งเลย
เอ๊ะทำไมผมได้ดูภาคหนึ่งตอนผมอยู่ประถมแล้ววะหรือเขาเอามารีฉายใหม่เหรอ
น่าจะดีฉายมั้ง
อันนี้ไม่รู้เพราะผมมาได้ดูแบบเต็มเต็มเน็ตๆคืออังกอร์สอง
ใช่ อืม นั่นแหละ เพราะว่าพอฉันจำได้ไงเพราะว่าพวกฉันมันจะแบบว่าพอดูพอดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันมาแล้วอะไอ้พวกรุ่นพี่อะมันดูมา แล้วมันก็บอกว่ามาแล้วมันก็เป็นคนเอาทำหน้าไม้
อืม
ทำหน้าไม้ยิงยางแล้วก็ไปเล่นกันในในป่า
เลย อืม
เออ
ตามเด็กชนบททั่วไป
ใช่ แล้วมันมีวันหนึ่งตรงที่แบบว่าช่วงพอพอฉันเห็บเข้าหูอ่ะจากการเล่นในป่า
อ้าวเหรอ
อ่าใช่
อ่าฮะ
แล้วต้องไปหาก็คือเลือดมันไหลออกจากหูแล้วพ่อแม่ไม่เข้าไม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเว้ย เออเขาตกใจมากก็เลยพาไปหาหมอ แล้วก็เลยปรากฏว่านั่นแหละรู้มาว่ามีเห็บอยู่มาในหูเข้ามาในหูเห็บจากป่าเนี่ยแหละ
เอ้าแล้วไปทำอีท่าไหนให้มันเข้า
โอ้ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เล่นไปเรื่อยๆก็คือฉันลุยป่ามากเลยนะเว้ยตอนเล่นตอนเด็กอ่ะ เออ
ถ้างานถ้างานไม่แปลกใจเพราะบางทีเห็บมันจะอยู่ตามต้นไม้ถ้าลุยต้นไม้มันก็น่าจะโดนเข้าบ้างแหละ
คือแบบ อืมใช่มันเป็นเห็บป่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
อืม
ตอนนั้นมันเด็กด้วยเราไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง
อืมแม่งเล่นเอาสนุกอย่างเดียวอะเด็กอะ
รู้แค่ว่า ใช่ คือตอนนั้นก็คือลุยมากอะคือกลับบ้านมาทุกวันจะมีแผลจากน้ำเสมอ
อืม
แล้วแล้วแผลที่ตูดพี่อะ
ก็ตอนที่อยู่กับแกยังไงล่ะ
ใช่เหรอ
แม่แม่
โอเค
เดี๋ยวเปลี่ยนหัวข้ออะไรไหมทำไมถึงเกย์ จุดเริ่มต้นของเกย์คืออะไรของแต่ละคน เปลี่ยนหัวข้ออะไรใหม่เลย
หรือจะเอาอะครับ
เอาต่อต่อ อะไรนะ
อ่ะหยอกหยอกหยอก ก็คือ
เอาต่อต่อต่อ
ก็คือเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะมันทำให้ฉันน่ะก็คือเลิกเลิกเลิกเล่นออกไปจากบ้านมากขึ้นเก็ตปะ
อืม
เพราะว่าเออ
อืม
มันก็เลยต้องหาเรื่องอยู่บ้านมากขึ้นแล้วพอดีอ่ะยุคนั้นมันเป็นยุคที่ทีวีพ่อแม่เพิ่งซื้อมา แล้วเขาก็ดูละครดูอะไรอย่างนี้แหละเราก็ไม่ได้ดูอะไรหรอก
อืม
แต่ไอ้รุ่นพี่ที่เขาอยู่ปหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเขา เขามาเปิดทีวีที่บ้านเรา เออวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละแล้วเขาก็มาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูช่องนี้มาดูช่องนี้
ใช่เสาร์เสาร์อาทิตย์คือคือช่วงที่เขาจะเปิดการ์ตูนกันให้ลืม
กลับบ้านไป อืม ใช่ถูกต้อง นั่นแหละมันก็เลยได้ดู
แต่ถ้าวัน เออแล้วช่วงช่วงที่ผมอยู่อะผมจำได้ว่าเสาร์อาทิตย์ก็มีนะแต่ต้องตื่นมาดูตอนตีสี่ตีห้าพอพ้นตีสี่ตีห้าไปปุ๊บไม่มีให้ดู
มันเช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เออบางบางทีมันมีฉายพี่เหมือนเอามารีรันอะ
อ๋อของแกมันอาจจะเป็นช่องเคเบิลหรืออะไรเงี้ยป่ะหรือว่าไง
ไม่ไม่ไม่ช่องปกติเลย
หรอ ตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นน่ะฉันจำได้ว่ายุคนั้นยังไม่มีเคเบิลอะไรขนาดนั้นหรอกมันมีช่องแค่พื้นฐานใช่ป่ะเสาอากาศก็โง่เลย
ใช่ อุ้ย สมัยนั้นน่ะใครมี ยู วี
รวย ถือว่าบ้านรวย
ถือว่าบ้านรวยแถวแถวพี่มีใครติด ยู วี ซี วะอีจานแดงอ่ะ
ไม่มีตอนแรกก็ไม่มีเลย กว่าจะมีก็โอ้โห
อืม
ก็จะมีนะมันถามว่ามันมีไหมมันก็มีแต่บ้านนั้นจะเป็นบ้านคนรวยอ่ะ บ้านที่แบบว่ามีเกม
อืมอืม
PlayStation มีคอมเลยด้วยซ้ำอ่ะตอนนั้นคือในหมู่บ้านฉันจะไม่มีคอมอ่ะ
โอ้ย
get ปะ
ถ้าถ้าถ้าระดับนั้นเขาจ่าย ยู บี ซี ได้อยู่แล้วขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก
สบายอ่ะชิลเลย
เออ
เออแล้วมันเป็นมันแล้วบ้านเขาเป็นบ้านแรกที่ฉันทำไม่รู้จักเขาคอมพิวเตอร์เว้ย เออเพราะว่าทั้งหมู่บ้านมีคนคนเดียวบ้านเดียวที่มี มันเป็น feel แบบนั้นอะ
เอาแล้วแสดงว่าตอนนั้นสมัยพี่เรียนก็ไม่มีวิชาคอมเลยใช่ปะ
ไม่มีได้เรียนวิชาคอมทีตอนปสี่ปห้า
เอ้ยแต่ส่วนใหญ่วิชาคอมเขาก็เริ่มเรียนปสี่ปห้าปะวิชาคอมอะสมัยเราอะ
เออ ใช่ถูกต้อง เพราะ
แต่เด็กเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรียนตั้งแต่ปต้นแล้วเหรอ <laughs> วิชาคอมอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าตามหลักสูตรเป็นไงแต่ปหนึ่งปสองมันก็ได้สัมผัสกันแล้วแหละ เพราะว่ายังไงมันก็มันยังไงจุดเริ่มต้นมันก็มาจากโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอยู่แล้วป่ะ
อืม
จริงไหม
ใช่
เออสมาร์ทโฟนมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ไปแล้ว มันก็เรียนรู้วิธีการใช้มันตั้งแต่ตอนนั้นแหละแล้วก็เดี๋ยวไปแตะคอมพิวเตอร์ทีเดียวก็
อุ้ย
จุกแล้วหึ
พี่ อย่าว่าเลยเดี๋ยวนี้รถยังกลายเป็นรถสมาร์ทโฟนไปแล้วเลยพี่
ก็จริงเหรอนะ
เออ
อืม
อ่ะต่อ
ก็
ไม่ตะกี้เผลอเบรกไง
ก็มันมันแหงอยู่แล้วป่ะเราเริ่มต้นจากโบเลนไนทีวีกันทั้งนั้นนั่นแหละหรือเปล่า
โอ้โหพี่พี่เริ่มจากโมเดิร์นไนน์ใช่ปะ
เออ
เออแต่ส่วนใหญ่ก็เริ่มจากโมเดิร์นไนน์เนาะเท่าที่ผมจำได้อืมฮะ
บางทีก็สงอืม จริง บางทีพี่ก็สงสัยไงพี่คิดว่านั่นน่าจะเป็นยุคแรกด้วยซ้ำ อืมพี่ว่านะเพราะว่า
อืม
มันจะมีอะไรวิดีโอปะ
ใช่มันจะมีอ
เออี
ไม่เชิงวิดีโออ่ะอีอีเทปดำๆอ่ะ อีสี่เหลี่ยม
ก็เทปเทปวิดีโอไงเขาเรียกว่าเทปวิดีโอ
เออเทปวิดีโอ
อืม
สมัยเรายังทันกันอยู่นะ
พี่กำลังพี่กำลังสับสนอยู่เว้ยเพราะว่าความทรงจำที่สับมันมันสลับกันว่าระหว่างเทปวิดีโอกับการดูผ่านจอทีวีอันไหนเราเจอก่อนกันกันแน่ แต่น่าจะเป็นจอทีวีก่อนใช่ใช่พี่จำได้จำได้ละ น่าจะเป็นจอทีวีก่อน เรื่องแรกที่ดูรู้ป่ะคืออะไร
คืออะไรพี่
ดิจิมอน
เอาว่ะเรื่องใหม่เลยตัวนี้
อืม ใช่
ดิดิจิมอนภาค Zero One ปะ
ใช่ Adven
ถ้าภาคแรกอะ
The Adventure เลยภาคแรกเลย
เออภาคภาค The Adventure ไม่ไม่ใช่ Zero One มันภาคสองมันค่อยใช้คำว่า Zero Two ปะ
ถูกต้องภาคแรกจะเรียก Adventure เฉยๆเลยใช่ถูกต้อง
ภาคแรกมันใช้คำว่า The Adventure
ภาคสองจะเรียก Zero Two
อ๋ออีอีออกอาวุธคือภาคภาคแรกหรือภาคสองนะ
ภาคสอง
ออกอาวุธออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด
ถูกต้อง ใช่พี่ฟังเพลงของดิจิมอนทีมากตอนสมัยก่อน หรือรู้หมดอะเพลงไหนภาคไหนอะ
คือคือจำได้เลยอ่ะสมัยแต่ก่อนต้องออกมาเต้นกันนะ
<laughs> ใช่
แล้วแบบทุกทุกวันนี้พวกพวกนั้นเขาก็ออกมาขอโทษนะที่แบบแปลแปลซะแบบ ออกมาดูแย่แต่สำหรับสมัยนั้นอะแปลออกมาอย่างนั้นถือว่าโอเคนะ
เออใช่
อืม
ใครสนนะ <laughs> ตอนนี้คือคนที่ผ่านช่วงเวลาแล้วคือไม่สนแล้วอะ
เฮ้ยแต่แต่ช่วงนั้นอ่ะมันไฮป์จริงๆนะดิจิมอนอ่ะ
เออของวงการจริงในตอนนั้นอ่ะ
แต่แต่พูดก็พูดคือดิจิมอนอ่ะผมว่าเป็นแนวต่างโลกเรื่องแรกๆเลยใช่ไหม
อืมใช่ที่คือเอาจริงปะถ้าเกิดมานั่งดูจริงๆอ่ะมันมันอนิเมะพวกเนี้ยมันอยู่ในอเมริกาก่อนถ้าเกิดมาพูดถึงรากเหง้าอะนะ เออมันอยู่ที่อเมริกา
อ่ามันรู้รู้สึกว่ามันมาจากดิสนีย์ปะพวกค่ายดิสนีย์อะไรพวกนี้ปะ
อืม ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเอาจริงอะพี่ก็ไม่รู้ว่ารากเหง้ารากเริ่มต้นยังไงแต่แต่เพียงแต่ว่าเท่าที่พี่รู้ว่าเก่าสุดอะก็คือมันมาจากอเมริกาก่อน แล้วต่อมาค่อยญี่ปุ่น
อืม
แต่ญี่ปุ่นอะเข้ามาถึงไทยได้ไวกว่า เข้าตีตลาดเข้ามาถึงได้ไวกว่า
อืม
อืม เพราะว่าเท่าที่นึกออกมันเหมือนกับถ้าเราไปนั่งไล่ดูอนิเมะเนาะเราจะรู้สึกว่าอนิเมะเก่าที่สุดอะมันจะเป็นของโซนยุโรปไง
ใช่ใช่ใช่แม่งเป็นขาวดำอ่ะ
อืม ใช่มันจะเป็นโซนแบบนั้น แล้วก็มันก็กระจายมาญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นอะทำได้ดีมากแล้วก็แต่ด้วยความที่มันอยู่ใกล้ไทยกว่าอืมมันก็เลยนำเข้ามาได้ดีกว่า
เราเราก็เลยจะเสพตรงนั้นได้ง่ายกว่า
ใช่ถูกต้อง แต่ก็ยอมรับแต่ก็ต้องยอมรับนะว่า
ส่วนของ อืม
ในมุมมองพี่ดิจิมอนในในมันคือว่าคุณภาพสูงมากอะ
ใช่เฮ้ยแต่ยุคนั้นอะถ้ามองกลับไปอะดิจิมอนภาคหนึ่งภาคสองคุณภาพแบบสูงมากๆเลยนะ
อืม อืมอารมณ์แบบดราก้อนบอลอะยุคนั้นดราก้อนบอล
เออ
ดิจิมอนพี่ว่าคุณภาพสูงมาเทียบกับอนิเมะยุคปัจจุบันด้วยซ้ำ
ยกยกยกเว้นภาคหลังๆนะที่เขาแบบเผางานกันเละเทะ
<laughs> ซูเปอร์อะภาคไอเนี่ยเหรอภาคภาคผมม่วงอะไรเงี้ย
โอ้ยอย่าอย่าพูดถึงภาคซูเปอร์พี่ เฮ้ยแต่แต่แต่ผมว่าหลุดหลุดจากภาค
<laughs>
Z มา
อ่า
ภาคที่ดีที่สุดสำหรับผมคือภาค จี ที เว้ยผมติดภาค
โอ
จีที
้
งอมแงมเหมือนกันอยู่ช่วงหนึ่งเลย
ใช่เพราะว่าภาคจีทีเป็นภาคที่ฉายในวัยที่เรากำลังได้ดูแบบสุดๆอยู่ด้วยพอดีด้วย แล้วเพลงมันเพอมากพี่ยังจำได้เลยด้านด้านถึงเวโกว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้จำได้เลย นะ อุ้ยแต่เพลงนี้กลายเป็นแบบเป็นเพลงตลอดกาลรองจากนี้เลยนะรองจาก
อืม
ชาลาเฮชาลาเลยนะจริง
<laughs> ใช่ใช่
ๆจริงมันมันรองจากชาลาเฮชาลาเลย
เพราะว่ามันเหมาะสำหรับเด็กด้วยเพราะว่ามันเป็นวัยมันเป็นแบบว่ามันเป็นการผจญภัยของโงกุลตัวเล็กใช่ไหม เออมันก็เลยแลดูเหมาะกับเด็กมาก
ใช่มันมัน คือคือคือธีมเรื่องของ จี ที อ่ะคือ
อืม
มันเป็นเหมือนย้อนวัยเหมือนรี
ใช่ใช่
รีเรื่องอ่ะรีเรื่องกลับไปตอนสมัยเด็กคือ
ใช่ อืม
อีทีม จี ที อ่ะตอนแรกอ่ะก็คือมันตามอีอีอะไรตัวฟ้าฟ้าอีคู่ปรับตลอดกาลของ ตัวแรกอ่ะของโงกุลใช่ไหม ตามไปมันจะไปขอพรทีนี้ มันไปเป็นเหมือนลูกแก้วโบราณศักดิ์สิทธิ์อ่ะที่ไม่ใช่ของโลกอ่ะ
อืม
แต่เขามาฝากไว้ที่โลกแล้วเสือกขออธิษฐานเสร็จปุ๊บ
ใช่
กลายเป็นว่า โงกุลโดนสาปให้ตัวเล็กแล้วอีดราก้อนบอลเนี่ยมันเป็นเหมือนของจักรวาลมั้ง
อืม ใช่ดราก้อนบอลจักรวาล
ทีเนี้ย ใช่แทนแทนที่มันจะกระจายในโลกใช่ปะมันกระจายทั่วจักรวาลแล้วเลยเลยต้องวินตามไป
อืม
ทั่วจักรวาล
ใช่ก็คือตอนแรกอ่ะก็คือดราก้อนบอลโลกอ่ะมาจากดาวนาเมก
ใช่
เออแต่ดราก้อนบอลจักรวาลอ่ะไม่รู้มาจากไหน <laughs> อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกัน
เออก็ก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่ไม่ได้ดูนานละแต่จริงๆมันรู้สึกว่ามันมีที่มาบอกอยู่มั้งจำไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วแล้วภาค จี ที คือเคลียร์เคลียร์ระดับจักรวาลเสร็จใช่ไหมต้องมาเคลียร์ที่โลกอีกเพราะว่า อีดราก้อนบอลที่โลกแม่งขอพรเยอะเกินไปจนแม่งติดติดพิษ
อืมใช่
เออ แล้วกลายเป็นว่าฉากฉากสุดท้ายอันนี้ spoil เลยนะ spoil ภาค จี ที เลยนะ
อืม
ฉากสุดท้ายพอแก้ปมทุกอย่างเสร็จใช่ไหมโงกุลก็เลยต้องรวมร่างกับดราก้อนบอลของโลกแล้วก็สลาย รวมรวมร่างสลายไปเลย
อ๋อ
เออ
เอาจริงว่าภาค จี ที ฉัน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนจบเป็นยังไงอะไม่ได้ไปดูต่อด้วย
อืม
ต้องถือว่าได้ดู
น่าน่าจะจบแค่ภาคเคลียร์ เคลียร์ดราก้อนบอลจักรวาลใช่ไหมพี่ เพราะมันแบ่งเป็นสอง
คือ
part
อืมเพราะว่าฉันเหมือนจำได้ว่าตอนนั้นน่ะดูในช่องการ์ตูนเนี่ยแหละแต่อยู่ดีช่องการ์ตูนมันหยุดฉายต่อเว้ยไม่รู้ว่าทำไม
ไม่บางบางทีเขาเอามาฉายแค่นั้นไงเขาได้ลิขสิทธิ์แค่ฉายแค่นั้นจริง
เนอะ อืม ใช่ก็เลยไม่ได้รู้ว่าตอนจบเป็นยังไงแล้วก็มานั่งงงว่าอ้าวจบที่ว่าโงกุลมีร่างสี่เป็นลิงแล้วก็ไปสู้กับเบจิต้าที่เป็นลิง
ๆใช่เป็นลิงสีแดง
ใช่แล้วก็จบแค่นั้นเลย
เป็นลิงสีแดง
แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่รู้อีกทีว่าแบบตอนจบเป็นยังไงสุดท้ายเป็นยังไงไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ตามอีกเลย
ไอยอีอีฉากนั้นอ่ะคือเบจิต้ามันจะช่วยแล้วทีนี้เบจิต้ามันเสือกถูกสิง อะอารมณ์ธีมธีมเรื่องเหมือน
อ๋อ เออเออโดนเหมือนโดนจอมมารบูสูสิง
เหมือนจอมันบูแกไปสิงอ่ะสิงแต่ว่าตอนรอบรอบนี้คือ
เออใช่
เป็นเหมือน สิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกของ ของอีคนที่ผลิตจอมานบูอ่ะ
อืม
มันเหมือนเป็นเผ่าพันธุ์แรกเริ่มของ ของการดัดแปลงมาเป็นจอมันบูอ่ะ
อืม
เออ แล้วเหมือนกับว่าตัวร้ายในเรื่องอ่ะมันไปขุดไอ้ตัวนี้เจอแล้วมันก็เลยระบาด
อ๋อ
สิงแม่งทั้งจักรวาลอ่ะ
เออเอาเรื่องจัด
เออ
นั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนี้เรื่องเรื่องของดิจิมอนแต่แต่มันเป็นประมาณว่าพี่รุ่นพี่เขาแบบกำลังติดตามดูอยู่อะแล้วประเด็นคือมันกลับบ้านตัวเองไม่ทันอะก็เลยมาดูบ้านฉันก็เลยบอกเปิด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 แล้วก็ดูแล้วฉันก็ดูด้วยแล้วฉันบอกโอ้สนุกจังเลยแล้วแต่นั้นเป็นต้นมาเขาบอกว่าถ้าอยากดูอีกก็ทุกๆวันเสาร์ที่ตอนเช้าเปิดดูซะ
อืม
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตฉันไม่ทำหาอะไรนอกจากสิ่งนั้นแล้วอะ เสาร์อาทิตย์ทีไรทุกเช้าแม่ก็จะแบบตั้งใจตื่นอะเออเพื่อมาดู
เออจริงๆนะสมัยเด็กๆคือไม่งตั้งใจตื่นมากเพลียแค่ไหนกูต้องตื่นมาดูก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นกูจะนอนกูจะทำเหี้ยอะไรค่อยว่ากัน
อืม คือแบบในในแง่ของกุศโลบายอ่ะถือว่าเป็นการ
บังคับให้เด็กตื่นเช้าในวันพักผ่อนที่ดี
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็ มันทำให้เด็กมีความรับผิดชอบด้วยแล้วก็
อืม
พอพอดูการ์ตูนเสร็จเหมือนประมาณว่าแม่แม่เหมือนประมาณว่าแม่บอกว่าเออให้เวลาดูการ์ตูนนะพอดูการ์ตูนเสร็จปุ๊บสี่โมงเช้าก็ทำการบ้านทำนู่นนี่ activity ที่บ้านนู่นนี่นั่นแบบมันเป็นไทม์ไลน์เป๊ะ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 เลย มันเลยทำให้แบบเออ
อืม
ชีวิตในวัยเด็กของหลายครอบครัวในประเทศไทยอ่ะมันจะแบบสมดุลมาก อืมพี่ว่ามัน
แต่เดี๋ยวนี้เด็กเด็กเด็กคงไม่ดูโมเดิร์นไนน์การ์ตูนแล้วมั้งเด็กสมัยนี้
เรื่องเป็นเรื่องที่ดี อืมก็จะช่องเป็นช่องมูสไทยแลนด์ไง
มิวมิวไทยแลนด์
เออมิสไทยแลนด์นั่นแหละ มันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นไปแล้ว
อย่าอย่าอ่านว่ามูเซ่นะ
<laughs> ลืมไปนะมันไม่ใช่ M O T E เนอะ <laughs> มันอ่านว่ามูเฉยเลย นั่นแหละแล้วของแกเป็นยังไงของฉันจะเริ่มต้นจากตรงนั้น
ของผมเหรอ
อืม
ของผมแบ่งเป็นอย่างนี้นะคือ เป็นแอนิเมชันแบบวาด กับแอนิเมชันแบบหุ่นเชิด
ตะลุงเหรอ
ไม่พี่
เราก็พูดถึงหนังตะลุง
มัน มันมันดีกว่าหนังตะลุงพี่เอาเอาแบบอันนี้ก่อนใช่ไหมไหนๆเข้ามาฟังนี้แล้ว
อ๋ออ๋อโอเค
พี
เออเออ่
รู้จักอ่า นกขุนแก้วนกขุนทองปะ
อ๋อรู
เออ้ อรุณเบิกฟ้า กายามบินอะไรสักอย่างอ่ะ
เชียร์ ไม่รู้ว่าเจอก่อนหรือเปล่าแต่ฉันตอนแรกฉันไม่ได้นับเลยไงไม่ได้นึกไม่ได้คิดภาพเลยว่าเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย
อืม ไม่เพราะตอนแรกอ่ะนั่งนั่งนึกไปเออ เหมือนเคยดูนกแก้วนกขุนทองก่อน แล้วค่อยมาดูอนิเมะเพราะว่า
อ๋อ
นกแก้วนกขุนทองจะมาก่อนอนิเมะเสมอไง
อ่า
เออแล้วมันประเด็นคือมันอยู่ช่องเจ็ด
มันจะเป็นมาไวมากกว่าด้วยมาช่วงเช้ากว่า
ใช่รู้รู้สึกมันจะมาตีสี่มั้งนกแก้วนกแก้วนกขุนทองตีสี่มันก็หกโมงเช้าคือมันจะมาเรื่องแรกๆเลย
หกโมงเช้า อืม ทุ่งแสงตะวัน เออดิ
เออกับทุ่งแสงตะวัน
เออ
แสงตะวัน เสียงแหลมๆหน่อยเสียงเด็ก
<laughs> เออ คือผมว่าเราจะมารอรอดูแล้วมันจะต้องมาดูรายการนี้ก่อน
เออต้องดูรายการนี้ก่อนแล้วปิดท้ายด้วยจักรจักรวงวง
เออใช่แล้วก็จะมีไอ้นี่อะไรอ่ะอ่าหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไออีเทเลทับบี้
เออเออทอมมี่
เนี่ยผมผมกำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะ ตอนแรกผมก็จะพูดมิกกี้เมาส์เป็นเรื่องแรกแอนิเมชันเรื่องแรกที่ผมดูแต่ผมคิดไปคิดมาเอ๊ะหรือว่าเทเลทับบี้วะแต่เทเลทับบี้มันไม่นับเป็นแอนิเมชันไงเป็นคนแสดงไง
จริงเหรอ ออกแนว live action
เออออกแนวเป็น live action มากกว่าไง
ใช่ เป็น
แต่เท่าที่ผมผมจำได้อะน่าจะน่าจะมิกกี้เมาส์เนี่ยแหละเรื่องแรกที่ผมดู
อืม
ตะกี้พี่จะพูดว่าอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าไม่ได้พูดอะไรแค่บอกว่า อืมเห็นด้วยเฉย
อืม ถ้าเรื่องแรกแบบเอาเอาจำความได้แต่ว่าแบบจำไม่ได้แล้วนะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะตอนนั้นคือมิกกี้เมาส์ ส่วนเรื่องต่อมาที่ที่แบบ
อืม
เอาจำความได้นะคือ น่าจะเป็น การ์ตูนญี่ปุ่นสักเรื่องจำไม่ได้ของโตเอ
อืม
ของโตเอหรืออะไรอ่ะที่ค่ายเดียวกับ Spirit Away อ่ะ
ไม่แน่ใจ
แต่จำแต่จำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไร
อืมของฉัน
แต่เอา
อืม
ค่าของพี่คือ
เปล่ามันทำให้ฉันนึกถึงอนิเมะเรื่องหนึ่ง ที่แบบว่าเขาเรียกว่าจิตวิญญาณแห่งความกล้าหาญของเรามันหายไปแล้วต้องกลับไปเอามาอะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องนั้นอยู่
อืม
แต่ฉันจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไร เหมือนแบบโดนขโมยโดนขโมยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหมือนจิตวิญญาณหรืออะไรสักอย่างอะแล้วมันก็ต้องออกไปตามล่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบตอนนั้นคือแบบแอะแอะมากอะดูไม่รู้เรื่องเลยอะ แต่จำได้ถึงวันนี้นะไม่รู้ทำไมเพราะรู้สึกเหมือนคาใจว่าแบบว่า มันพอมาโตมากขึ้นเรารู้จักคำอะไรแนวนั้นอะแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมากเหมือนกันนะแต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นดูไม่รู้เรื่องเลย
อืม เฮ้ยแต่แต่การ์ตูนบางเรื่องจริงอ่ะ target จริงๆอ่ะเหมือนจะเป็นเด็กแต่จริงๆ target คือไม่ใช่เด็กอ่ะ
อืมอารมณ์เหมือนยายบะตอนนี้เลยนะรู้เปล่า
เออ
เออ
ใช่
ธีมเดียวกันเลย
คิเมสึโนะยาบะใช่ไหมไม่ใช่ยายยายบะอีกอันหนึ่งใช่ไหม
เออ เออยายบะภาคเก่าใช่ไหมยายบะแบบเก่าก็มีอืม
เออยายบะแบบเก่า
ใช่
มันจะมียายบะแบบเก่าสองเรื่อง
ยุคเราอ่ะ
เออยุคเรา วิแต่ยายบะอีที่เป็นดาบเปลี่ยนลูกแก้วอันนั้นสนุกจริง
อืม เออพี่ก็ว่าสนุกแต่พี่ยังไม่ได้ดูอะ
สนุกมาก
<laughs> แต่เห็นพี่เห็นรีวิว
ผมผมก็ได้ดูเมะนะ
เออเห็นรีวิวเห็นอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วพี่รู้สึกว่าน่าสนุกกว่า อืมน่าดูไปออกแนวแอคชั่นหน่อยๆด้วย
อืม
แต่มันดังนะดังในในรุ่นรุ่นหนึ่งอยู่นะใช่ผู้ใหญ่บางคนจะชอบมาก
ส่วน ดัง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 แต่แต่แบบ ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าแบบเรื่องแรกๆที่ผมจำได้เหมือนกันก็คือดิจิมอนแบบอยู่ในความทรงจำดิจิมอนกับเซนเซย่า
ดิจิมอน
ต้องเซนเซย่าภาคแรกด้วยนะ
อืมโหเซนเซย่าเหรอฉันเซนเซย่าฉันได้ดูจากวิดีโอเว้ย
อืม
แล้วก็จะบอกว่าอีวาเกเลียนจากวิดีโอ
ผมเชียร์ขนลุกแต่แต่บอกก่อนเลยนะผมผมยังไม่เคยดูอีวาเกเลียนแบบเต็มเต็มเฟสสักทีเคยเห็นแต่แบบ
ภาคแรก บอกเลย
teaser ตัดส่วนนู้นส่วนนี้มาให้ดูเฉย
ใช่แล้วคือ โหยเชี่ยขนลุกจริงว่ะ